สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับล็อตนี้ต้นสวยๆครับพิเศษในรอบ2ปี ถุงใหญ่รากเต็มดีครับ ต้นสูง 40-45 เซนฮะ พุทรา พันธุ์สามรส สามรสพันธุ์แสงทองครับ ต้นพันธุ์นครปฐม ต้นพันธุ์ที่เห็นนี่ก็นะครับ ลูกสวนที่นำไปปลูกจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะปลูกได้11เดือนนะครับแล้วก็ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็ปีกว่านะฮะตอนนี้กำลังเก็บผลผลิต ปลูก6เดือนก็ได้ผลผลิตแล้วครับรุ่นนี้ นะครับเป็นต้นทาบกิ่งฮะต้นตอพุทราป่านำมาทาบกิ่งจะออกผลผลิตไว ใช้ต้น พันธุ์พุทราป่าครับ แล้วก็นำมาทาบกับสายพันธุ์ที่ต้องการอันนี้ก็เป็นพันธุ์นะครับสามรสพันธุ์แสงทองครับรับประกันการจัดส่งฮะจัดส่งทั่วประเทศครับ แล้วก็รับประกันสายพันธุ์ด้วยครับ ประสบการณ์ทาบกิ่งครับมากกว่า40ปีฮะรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ 0926839818